คุณผู้ชมครับวันนี้ผลงานของสาวนักตะกร้อไทยก็ไม่น้อยหน้าผลงานของนักวอลเลย์บอลหญิงครับหลังจากที่คว้าแชมป์เอเชียได้ครับวันนี้ครับทีมตะกร้อสาวไทยก็ทุบชนะเวียดนามคู่รักคู่แค้นต้องบอกว่าตลอดกาลไป 2-0 ทีมครับคว้าแชมป์การแข่งขันตะกร้อคิงส์คัพในประเภททีมชุดหญิงเป็นสมัยที่ 5 ไปครองได้สำเร็จครับ การแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคิงส์คัพครั้งที่ 28 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานี ทีมชุดหญิงรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยแชมป์ 14 สมัยชุดสีแดงพบกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเวียดนาม ทีม A ไทยส่งรุ่งทิพย์ตนะขิง ศศิวิมลจันทสิทธิ์และสุนทรีรูปสูงขณะที่เวียดนามส่งเกาจิเหียนเกาจิไฮเหียนและลีจีฮานลงสู้ เซตแรกไทยดักเก็บลูกขึ้นฟาดของเวียดนามได้บ่อยครั้งรวมถึงอาศัยเกมเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยมของสุนทรีรูปสูงส่งผลให้ชนะในเซตนี้ไปแบบไม่ยากเย็น 15-7 เข้าสู่เซตที่ 2 สาวไทยที่ยิ่งเล่นยิ่งดีโชว์เกมเสิร์ฟและการขึ้นฟาดที่หนักหน่วงส่งผลให้ชนะไปแบบขาดลอย 15-6 สรุปผลการแข่งขันในทีม A ไทยชนะเวียดนาม 2 เซตรวดคะแนน 15-7 และ 15-6 เข้าสู่ทีม B ไทยส่งจริยาศรีสวัสดิ์เฟื่องฟ้าประภัสรางและทิติมามหากุศลขณะที่เวียดนามส่งเหงียนบักเวินชางทิทูฮอยและเหงียนไดเฮาลงสู้ เกมในเซตแรกทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสูสีทำแต้มกันอย่างสนุกแต่ในช่วงปลายเซตไทยเล่นเสียเองบ่อยครั้งส่งผลให้เวียดนามพลิกชนะในเซตแรกไปก่อน 15-12 เข้าสู่เซตที่ 2 ไทยแก้เกมด้วยการส่งพยอมศรีองศาลงแทนจริยาศรีสวัสดิ์ส่งผลให้เล่นได้แน่นอนมากขึ้นและทำให้ไทยกลับมาชนะคืนได้ในเซตนี้ 15-9 เข้าสู่เซตตัดสินยังคงเป็นสาวไทยที่เกมไหลลื่นทั้งลูกเสิร์ฟและการขึ้นฟาดทำคะแนนส่งผลให้ชนะไปในเซตนี้แบบไม่ยากเย็น 15-9 คะแนนสรุปผลการแข่งขันในทีม B ไทยชนะเวียดนาม 2-1 เซตคะแนน 12-15 15-9 และ 15-9 ส่งผลให้ในท้ายที่สุดไทยเก็บชัยชนะเหนือเวียดนาม 2-0 ทีมคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 5 ไปครองได้สำเร็จหลังจบการแข่งขันนายวิรัตน์ ณ หนองคายผู้ฝึกสอนตะกร้อหญิงทีมชาติไทยกล่าวว่าในเกมนี้เห็นจุดบกพร่องหลายอย่างที่ต้องนำไปปรับปรุงก่อนลุยการแข่งขัน 2 รายการถัดไปหลังจากนี้ ผลงานคิงคัพครั้งนี้นะครับเห็นจุดบกพร่องอะไรมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เห็นจุดบกพร่องตรงที่เราเสิร์ฟไม่ค่อยดีนะเซตแรก
ครับผม
แล้วก็ ตัวชงที่ หน้าขวาชงนะครับว่ามีการผิดพลาดชงก็ไม่ค่อยนิ่ง
ครับ
แล้วก็ทำให้ตัวเตะลำบากขึ้น ดังนั้นคู่ต่อสู้เขาเวลาเขาจี้มันเป็นตัวคือจี้หน้าขวาเนี่ยและในขณะที่จี้หน้าขวาน่ะตัวหน้าขวาเป็นตัวชงหลัก
ครับ
ทำให้ทีมเป๋แกว่ง แล้วก็ตัวเสิร์ฟก็คิดมาก เพราะโยนไม่ค่อยดี
ครับผม
ดังนั้นเซตแรกมันถึงจะโยนไม่ดี แล้วก็เสิร์ฟไม่ค่อยดีด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
พูดถึง2รายการต่อจากนี้ไปครับอิซับซูเปอร์ซีรีส์รวมไปถึงการแข่งขันซีเกมครับเป็นยังไงบ้างครับตั้ง
ครับ ครับ ก็ เรายังเอาตัวเสิร์ฟส้มที่ติมาอยู่ครับว่าเราก็แต่ว่ารูปแบบของตัวเตะคนใหม่ ดังนั้นนะคิดว่าซูเปอร์ซีรีส์เราต้องรักษาให้ได้นะครับ แล้วก็ทั้ง ซีเกมด้วยว่าเราต้องพัฒนาว่าเราเห็นจุดบกพร่องว่าหนึ่งการเสิร์ฟไม่ค่อยดีนะครับ เราต้องพัฒนาในการเสิร์ฟให้แม่นขึ้น
ถ้าจะมองข้ามช็อตไปถึงเอเชียนเกมตอนนี้ครับ
ครับ
เรามีการเตรียมตัวระยะยาวไว้ไงบ้างครับ
ถ้าเกิดว่ามีเอเชียนเกมเก็บตัวต่อ เราก็ต้องพัฒนาว่าเราเห็นจุดบกพร่องเราแล้วว่าการเสิร์ฟเนี่ยความแม่นยำไม่ค่อยมีนะครับ เราต้องพัฒนาว่าเราต้องใช้วิธีการว่าให้นักกีฬาเนี่ยได้เข้าใจในกระบวนการเสิร์ฟนะครับ แล้วก็จะพยายามให้จี้เป้าหมายจี้จุดที่ต้องเสิร์ฟนะครับ
สุดท้ายขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะครับ
ครับผมขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยนะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาตะกร้อทีมชาติไทยของเราได้ประสบผลสำเร็จนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ
การแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคิงส์คัพครั้งที่ 28 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานี ทีมชุดชายรอบรองชนะเลิศ ทีมชาติไทยแชมป์ 25 สมัยชุดสีแดงพบกับเกาหลีใต้รองแชมป์เก่า ซึ่งผลการพบกันครั้งล่าสุด ไทยชนะไปแบบหวุดหวิด 2-1 ทีม ก่อนจะคว้าแชมป์ได้ในปีที่ผ่านมา เริ่มกันที่ทีม A ไทยส่งศิริวัฒน์สาขา พรชัยเขาแก้ว และสุริยันเปชาน ขณะที่เกาหลีใต้ส่งปาร์คเฮินกึน คิมอันซู และจองวันด็อก ผลการแข่งขันเป็นไปอย่างสูสีทั้ง 2 เซต แต่เกมในช่วงปลาย ไทยได้ความยอดเยี่ยมของศิริวัฒน์สาขา ที่โชว์เกมเสิร์ฟได้อย่างหนักหน่วงทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่เกาหลีใต้ทำได้ไม่เด็ดขาดพอในจังหวะขึ้นฟาดทำคะแนน สรุปผลไทยชนะไปในที่สุด 2 เซตรวด คะแนน 15-8 และ 15-10 เข้าสู่ทีม B ไทยส่งสิทธิพงษ์คำจันทร์ สาชาติสาครเจริญ และภัทรพงษ์ยุพดี ขณะที่เกาหลีใต้ส่งยูเกือนฮัน คิมยองมัน และลีมุงจุง คู่นี้ยังเล่นกันได้อย่างสนุก และเป็นทางด้านของทีมชาติไทยที่ชนะไปก่อนในเซตแรก 15-7 เข้าสู่เซตที่ 2 เกาหลีใต้ที่แพ้ไม่ได้ พยายามใช้เกมเสิร์ฟและการขึ้นฟาดทำคะแนนที่หนักหน่วง เข้าสู้จนทำให้เกมสูสีกันในช่วงปลายเซตแต่สุดท้ายยังเป็นความยอดเยี่ยมของหนุ่มนักตะกร้อไทยที่รวบรวมสมาธิเก็บคะแนนสำคัญได้ และชนะไปในที่สุด 2 เซตรวด คะแนน 15-7 และ 15-11 สรุปผลการแข่งขันไทยเก็บชัยชนะเหนือเกาหลีใต้ 2-0 ทีม ผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่ 26 โดยจะพบกับมาเลเซียหรืออินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศ ผู้ชมครับส่วนการแข่งขันในประเภททีมชุดชายครับจะมีขึ้นในวันนี้ในเวลา 15:45 น.ครับผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้กับ ทีสปอร์ต ครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เราส่งตรงมาจากจังหวัดอุดรธานีครับจิรพันธ์ศิริบุตรถ่ายภาพสุริการผาเจริญทีมข่าวทีสปอร์ตรายงานครับ ตึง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  ปรบมือไปไปปรบมือไป สวัสดีครับ